ดีวะ
Sorry sorry
ทีนี้
3, 2, 1. Fight!
ได้ฟาร์มาร์แล้ว
มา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 
เปิดโปรครับเปิดโปรวิ่งไวเปิดโปรครับเปิดโปร
อันนี้เราเป็นคนไทยใช่ไหม
เฮ้ย
แบนอย่างนี้ต้องแบน
ถ้ามันดู snipe stream ก็มันก็ดักจุดเราได้หมดอะจริงๆเพราะว่ามันรู้ไงว่าเราวิ่งไปไหน
ดีเลยปะล่ะทำดีเลยปะ
โอ้ไม่ดีเลยเลย
มึงใจมันได้
น่าจะเอาบีเห็น3ตัวแล้ว
ออกบีใช่ไหม
เห็น3ตัวแล้วอ่ะเนี่ยวิ่งมาทางเนี้ย
เฝ้า A คนหนึ่งนะเดี๋ยวผมไป
รอจังหวะปาดเดี๋ยว
B ไม่ต้องดันขึ้นไปเด้อ
ไม่ตายเจ็บเนาะ
โอ้นะไป B ไป B ไป B จริงนะ
เอาตายไปแล้วนี่หว่า
มันดีเลยอ่ะ
ตายแล้ว ข้ามมันข้ามเข้าบีกันใหญ่เลย
เข้ามาเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอ้ชิบหายแล้วขึ้นสองชั้นได้ไหมคนนึง
ขึ้นบี
มันกระโดดข้ามตรงนี้ไม่ได้หรอ
มึงไปเข้ารั้วข้างๆเนี่ย
มันปีไม่ได้
ไม่ได้มันไม่มีโดดสูง
โอ้โหด้านหลังมีตัวนึงว่าแล้วมันดัก ไอบอลกูต้องวิ่งแย่ว่ะ
เฮ้ยไม่ตายเหรอวะ
โลนสู้ๆโลนสู้ๆยิง
แพ้
บอลต้องวิ่งเข้าไปยืนวงเว้ย
ล่วงหนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็น
ฝั่งนู้นยิงได้ไหมฝั่งนู้นเคาะได้ไหม
เดี๋ยวในวงเดี๋ยวในวง อยู่ที่รถเคาะมาหน่อยเคาะมาหน่อย
ออกขวาอีก
เร็วเร็วเร็วช่วยลุมยิง
โลนออกขวาอีกดิ
ออกขวาโอเค
นั่นน่ะมันจะเห็นนะเห็นไหมน่ะยืนนั่นน่ะ
เคาะดิเคาะ
ใกล้เต็มแล้ว
บอลวิ่งเลย บอลวิ่งลงไปดิบอลวิ่งลงไปดิ แปะรถ
มันไม่ได้เว้ย
ไม่ทัน มันต้องไปไง
ยังไม่ถึง
มันไม่เคาะอ่ะเมื่อกี้ โอ้จบเลย
ไม่ทันละ
ไม่ทำไมจังหวะเมื่อกี้ทำไมไม่เคาะอ่ะ
โอ้ยไม่ถึง
มันก็รู้ว่าใคร
พี่หาจุดไม่เจอ
แล้วไม่ยิงมันนะเนี่ย
มันจบแล้วไม่ใช่เหรอไม่
มันไม่จบมันยิงได้
มัน ฆ่าตายได้เว้ย
ถ้าตายแล้วชนะไหมอ่ะ
ต้องจู นจิม
มันของหล่นไง โอ้ดอ
<laughs> หัวร้อน หัวร้อน
เอ๊ะ
ไอบอลหัวร้อน ไปดิไปบีมั้งเนี่ยไปเดี๋ยว
ไป
บอลหัวร้อน
เมื่อกี้มันน่าตายมากเลยเว้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่ตายว่ะ
แต่ดีหน่อยนะมันไม่มีสไนมันเล่นง่ายขึ้น เมื่อก่อนมีสไนคือแบบเหี้ยมากอะ
แต่เมื่อกี้มันพวกมันน่าตายมากเลยเว้ยแม่งทูวิ่งมาจังหวะนั้นโคตรเหี้ยเลย
เมื่อก่อนเกิดมาซื้อได้ทุกอย่างเลย
มันดักไงทูวิ่งไปไหนมันรู้หมดอะ
เห็นแล้วจังหวะเมื่อกี้ ผมวิ่งมาปาดหลังสวนแล้วเมื่อกี้
แต่เรารอ
ตอนสุดท้ายแม่งปาดไม่ตายวะฮันนี่แม่งรอ
เอ้าใครจะเข้าก็เข้าเอา บ้านสองชั้นสองตัวเอา
ผมเล่นซิกอ่ะ
ออกขวาได้ออกขวาเข้าได้บ้านสองชั้นเข้าใต้บ้านแล้ว
เดี๋ยว เล่น ขึ้นสองชั้นตัวนึง
เข้าไปในวงเลย
ไปอยู่ในวงเลย
สักคนนึงแล้วไปนั่งเนียนๆอ่ะ
สวย
บอลว่าซ้ายหลุดนะ
เดี๋ยวผมเลือดน้อยว่ะ เดี๋ยวผมเลือดน้อยว่ะ
หืมหืมหืม
เดี๋ยวจังเดี๋ยวจังหวะ ไม่ต้องวัดสุด
กล่องเนี้ย
ผมยิงไม่ได้ว่ะ
ก็ได้ รอจังหวะก่อน
อยู่กล่องนี้ตัวหนึ่ง
มันจะวิ่งมาปะดู
เข้าหัวเข้าหัว
ตายตัว
โอเคหลังสองชั้นสองชั้น
ไม่
บอลไปเปล่า
ทูล็อก
บอลจะไปเข้าวงไปเลย
อยู่นี่ตัวนึง
ล็อก
โอ้โหสองชั้นยิง
เดี๋ยวล็อกไว้ดึงโอ้โหมันเข้าวงแล้ว
ซ้ายบอล นั่นแหละยิง
ตาย
โอเคเหลือสองชั้นกับรั้
ตัวไหน
วขวาทางโล้นอ่ะนั่นแหละ
รอโหลดไม่ต้องใจร้อน
มา
โอ้โห
อุ้ย
ตรงชิบหายเลยทีสามตรงมาก
โทษว่ะ
โอเคแอบไว้
สวยแอบไว้รอจังหวะ
ขวาเกตฟังเสียง
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
ขวา
ในบ้านปะหรือหลังรั้ว
เห็นปะ
หลังบ้านนะ
มาเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ยังไงมาแล้วต้นไม้
น่าหลังต้นไม้หลังต้นไม้ แอบ
ไม่ต้องวัดสุดก็ได้ไม่ต้องใจ
รอมันชาร์จรอมันชาร์จรอมันชาร์จ
เราสองคนอ่ะ
ถ้าจะกระโดดต้องขึ้นตรงกลางนะแล้วยิง
ยืนฝั่งเดียวกันดิยืนฝั่งเดียวกันดิ
เสร็จแล้ว
แอบโอเคเอาเลยชาร์จได้
โอเค ขึ้นบนรถ
ยิง อ๋อเพื่อนเสียของเลย
เอา
<laughs> แล้วคุณไม่เข้าล่ะเพื่อนเข้าแล้วคุณไม่เข้าล่ะคุณโล้น
นึกว่า
แล้วเมื่อกี้ตายเหรอ
ตายสิ เพื่อนวิ่งให้อ่ะคุณไม่ตามไปอ่ะ
ไม่ตาย
มึงตายห่วย
<laughs> ว่าไม่ได้ว่ะมึงต้องไปจูนแล้วมึงต้องไปจูนแล้ว <laughs> บอล
ห่วยฟังเสียงกูดิห่วย
เอ้า ไม่รู้อ่ะทำไมปืนยังอยู่อ่ะ
มึงฟัง
เอ้าซื้อตาม
มึงฟังเสียงกูดิ
เออ
ไม่ทัน
เขาเรียกว่าล่อซื้อนี่หว่า
ไอ้สัตว์โทรศัพท์
ไม่ปืนคุณยังอยู่ไงแต่เพื่อนตายเพื่อนปืนไม่มี
กูแสบปากไปตั้งไหนตัว
แล้วสรุปเมื่อกี้ชนะใช่ไหม
เฮ้ย
ซีป่ะซีป่ะ
ชนะ
ชนะผมว่าซีว่ะไม่หาย
อ๋อตกใจนึกว่าแพ้ตาย
ซีป่ะซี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 
หมดเลย
ตาย
ซีซี
แบบงง
ซีไอ้เหี้ยไม่หายหมดเลย
ซีให้ไว ซีซีซี ทูวิ่งอ้อมไม่ได้แม่งดักอ่ะจริงๆทูต้องวิ่งไปตรงๆอ่ะเล่นลายตรงอ่ะ
เออ จังหวะนั้นเห็นแล้วเมื่อกี้ เสียดายไอ้เหี้ย
แง่มาแล้วสองตัว หลังกล้อง
ไอ้ฝั่งนี้มาถอยมาก่อน
สาม ตัวสามตัว
ตาแบงค์ ใจเย็นนะใจเย็นนะ รั้วฝั่งนี้มีนะ
เดี๋ยว
รั้วมี
โอ้ได้ตัวเดียวอ่ะ เข้าวงไปคนหนึ่งอ่ะแตะได้ไหม ทำยา ยืนโอเค
เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว
แปะกล่องแปะเข้าวงเลย
เอ้ยใจเย็นดิใจเย็น
อย่าไปนั่งหน้ารถอย่างนั้นรถมันกันไม่ได้ เหลือ2ตัวปะหน้า
สองสองสองนะผมสองตัว
เอ้ยยืนรอ
เฮ้ยแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่นอนวะ
เองต้องยืนเข้าไปในวงอ่ะมันจะไม่ติ๊กติ๊กเองเดินให้มันชิดๆนี่ หลังเข้าเรียบร้อย
มันสามนี่ว่ะ
ใช่3
ไม่ใช่สอง
ยิงไปได้ตัวเดียวเมื่อกี้
กูงงใจเลย
ไปเล่น G3 มั้งเดี๋ยว G3 มันโหดดีไหมเราอยากลองอ่ะ
เออครับ
G3 ดีกว่ากู G3
G3 ติดกล้องติดอะไรครบเนี่ยน่าจะแรงอยู่นะ
กูไม่ไหวละแบบ G3 มา
3, 2, 1. Fight!
ไป
มา
ปืนพกนี่ไม่มีค่าเลยนะเล่นหมดนี้
เอ้ยแต่ถ้าเราลุกอะไปซีอะน่าจะได้เปรียบกว่าเว้ย
ไปซีเดียวป่ะ
ไปซีอะมันฝั่งกันอะกันยากชิบหายเลย
ไอ้ฝันจุดนะ
มันเห็นเราละ
มาดิเห็นก็เห็นดิ
มาเข้าซีดีกว่าเข้าซีดีกว่าเยอะเลย
ไป
โอ้โห
ชุดหล่อเลยนะ
เฮ้ยอย่าโดนปาดดิเสียเฟืองยา บังเกอร์จากตาที่แล้วยังอยู่
อะไรอยู่นะ มันกำลังดันมา
เออใช่ใช่บังเกอร์จากตาที่แล้ว ใครก็ได้เดี๋ยวไปนอน ก็ได้
ไอ้เชี่ยนั่นมันยิงฟรีเว้ย ซิก
ก็นั่นไงผมบอกแล้วมันโดนปาดแน่ ใครก็ได้
ล็อกซิกให้หน่อยล็อกซิกให้หน่อยผมวิ่ง
ไปนอนเนียนไปนอนเนียนคน ไอ้เหี้ยมันมาทันละ
เข้าไม่ได้ฮะ
เกียดไปเข้าแล้วนอนเนียนสักคนได้ไหม
เก็ตตายเก็ตตาย
ต้องไปตั้งดีเลย์ว่ะถ้าจะ
ใครวะ
stream ได้นั้นนะ
ตาแบงค์ใจเย็น
มันมีตัวอยู่
เดี๋ยวนะ ตาแบงค์นิ่ง
แตกหนึ่งด้านหลังแตกหนึ่ง โอ้โดนซิกข้างขวาเคาะว่ะ
สวย
ตายหนึ่ง
โอเค
เหลือสองตัวป่ะมา
ตึกแดงนะใกล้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 ซีอะตึกอะตึกอะตึกใกล้ใกล้
เหลือด้านหน้า
ตึกนั้นแหละระวังตาแบงค์
ได้ยินเสียงอยู่
โอ้ยเย้ยแม่งเมื่อกี้ โล่ทำไมมันถึกจังวะแต่ไอ
เข้าเก็บเกาะเก็บเกาะเพื่อนเก็บเกาะเพื่อน
อยู่ในประตูนี่ไหนเนี่ย
ไปยืนสองคนนี่มันจะได้เต็มไปไว
ใจเย็นๆดึง
หากล่องยืนกันดีๆ บอลดูหลังเลยนะว่ามันอ้อมขวาอีก
เอ้ยผมตายอยู่
นอนแน่แมนอยู่ไหน
โอเค2-2
สวย
คราวนี้มันน่าจะเข้าบีว่ะ หรือเปล่าใครไล่โค้ดมั้ง
ว่ะ
แต่ G3 รู้สึกกูติดใจละ
เฮ้ย ไม่วะกูไม่ติดใจวะกูไปอันเดิมนะ กูไปซิกอันเดิม
3, 2, 1.
ไอ้มันมีสโมกด้วยว่ะ
ไปวิ่ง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  โล่เลยเฮียไม่ต้องใช้แล้ว
ไอ้โล่
เราต้องกระจายกันอ่ะจะได้รู้ว่ามันไปทางไหน
แม่งถึกจัด
ถึกปะ
เดี๋ยวผมดูซีให้
โล่ไม่โล่ตำรวจไง
ดูเอไปดูเอไปเดี๋ยวผมดูซีให้ว่ามีคนเข้าอ่ะ
ไปเนียนในบีคนหนึ่งอ่ะ ไปทางบี
มันใครถึง5ก่อนใช่ปะ
น่าจะใช่นะ4 หรือ
สี่มั้ง
5 นะ
สี่น่าจะสี่
เมื่อกี้เราสี่นะเราจบสี่
มันคนมันขาดไปไม่ใช่หรอแต่ถ้าคนครบแบบนี้น่าจะ
ไม่มี ไปนู่น C C
ไม่คนขาดแล้วคนครบก็จบเหมือนกัน
C C C
ซีไม่มีนะ
C โถไอสัตว์รู้ดีจังนะไอหน้าหี
เอ้าอยู่ไหนอะ
B
มันแท็กบีใช่ปะ
ใช่ B
แต่แบงค์เกตดูทางข้ามหน่อย ระวังปาก ดู
มา
รอเพื่อนไปก่อนรอเพื่อนไปก่อนใจเย็น แต่ผมออกหลังโพสนะ
หลังคานะหลังคามีนะแล้วก็ในวงจะมีตรงโลก
ตรงนี้เลย
ตรงนี้ตัวนึง
ตาแบงค์ล็อกตัวนั้นหน่อยที่ลงรถ ที่ลงรถหลังตึกอะ
ใช่เหรอ
ลงรถนี้
โอเค
สวยไปเหยียบอ่ะ
โอเคนั่งไปก่อนนั่งไปก่อน โอเคหลังคาแตกหนึ่ง
อุ้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้หลังคาว่ะกลับไม่ทันว่ะ
ปวดหัว
สองตัวยิงหน่อยใครอยู่ในวงอ่ะ
ดักหน้าเลย สวย
ช่วงหนึ่ง
เหลือตัวนึงเหลือกล้อง
ในวง
ในวงสองข้างนอกหนึ่งอะ
ตาแบงค์ไปวงก่อน
โอเคเหลือวงตัวเดียว
วงตัวเดียวตาแบงค์วงตัวเดียว ในวง
เร็วๆยิงให้หน่อยฝั่งขวากล้อง
กล่อง
ยิงเห็นไหมน่ะมุมนี้ โอเค
ไว้
แต่
เอาดิวะเอาดิวะมันต้องใส่แคมป์ว่ะ
ทำไมไอ้เหี้ยเอ้ยดึงกลับไม่ทันนะตัวถูก ปืนเหี้ยอะไรดีวะถูก
ฮะ
AK ปะไอ้สัตว์ เอ้ย กดผิดเหรอ
3, 2, 1. Fight!
ตูกูกดผิดกลัวมีดมาทำเหี้ยอะไร
ไป
คิวตึง
มันสามารถซื้อยาได้ทุกช่องนะต้องขยับยา ทำเป็นกันอยู่ใช่ไหม
เห็นแล้วล่ะ
ไป C ไหม
เออซีมันน่ากว่า
C มันยังแบบตั้งโล่มันแคมป์ได้ไง
เออซีมันกันยากอ่ะในความรู้สึกนะ
ไปรอแล้วเนี่ยมันไปรอแล้ว
มันรู้แล้วเหรอ
เราต้องชนะอีกตาเดียวเนี่ยน่าจะได้ปะจบเลยปะ
มันไม่อยู่มันไม่
แต่
น่าจะจบตอนนี้แหละ
อยู่
ไปเข้าวงนะ
อุ้ยเหี้ย
เอ้าเขาไป C คุณไปไหนเนี่ย
ที่นั่นแหละ มันอยู่บ้านสองชั้น
จะแรง
ระวังทางระวังซ้าย
เห็นแล้วนอกรั้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันจะอ้อมแล้วว่าฝั่งนี้
มันมีนอกรั้ว
ดึงวงอยู่นะเข้าวงไป
พอนอกรั้วไปนู่นละ
ไปแล้ว
กูดักไว้นะ
สองตัวข้ามถนนมาแล้ว
โอเค
เฮ้ยผมอยากจากฉีกไปบีอ่ะดีป่ะดึงไปฝั่งนู้นดีป่ะ
ไม่ดีอะถ้ามันตามทูไปจบเลยนะ
มัน ไปซีหมดแล้วตอนเนี้ย
ในตึก ในตึกตัวหนึ่ง
ผมดึงไปดีป่ะหรือผมแคม
ตรงนี้ใช่ปะ
อยู่ C3 อยู่
ป์กันอยู่เนี่ยแหละ
C3 ตัว
ปีสาม
ปีศาจ
ใช่
ตรงนี้ซีน่าจะครบแล้ว ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วย
เอาละฉีกไปบีแล้วเดี๋ยว
โอ้โห
รถตำรวจไอ้รถพยาบาลรถพยาบาล เห็นปะข้างหน้า
โอ้ยถ้าไม่มีตัวนี้ได้
แล้ว
คุยมึงรู้จักสเต็ปไหนไอ้สัตว์งูเหลือมมึงรู้จักว่าไอ้คุย
ไอ้ในตึกนี้โยกไปตัวหนึ่ง
ไปไปบีบีเลย เข้าบ้านสองชั้นไปคนนึงเดี๋ยวผมไปนั่งในวงให้ก็ได้
ในตึกนะในตึกนะ
เกต
บอก
ไปนั่งในวงก็ได้เดี๋ยวทูดักให้
ไปวงเลยไปวง
ยื้อไว้นะฝั่งนั้นยื้อไว้นะ
ได้เดี๋ยว
แยก
อยู่ในซีสองตัวอยู่ตึกอะ
ให้
ตึกน่าจะโยกไปบี
โอเคมันตามทูไงถ้ามันโยกมาดิเองก็เข้าฝั่งนู้นกัน
หลัง หลังกล้องเลยอะหลังกล้อง
มันโยกไปสอง
อีกว่า
ตัวหนึ่ง
ตัวแล้ว
เออก็เองก็เข้าฝั่งนู้นไง
มันโยกไป เดี๋ยวข้ามไปช่วยเดี๋ยวข้ามไปช่วย มันโยกไปแล้วเมื่อกี้
มันโยกไป
มันโยก
โยกสามแล้วเนี่ย
ไปหมดเลยใช่ปะไปหมดเลยใช่ปะ
ได้ไปสามตัว
อ่ะเกตเอ้ยเข้าวงฝั่งนู้นเกตออกมานี่เกตมานี่เข้าฝั่งนู้นเลยเข้าเลยเข้าเลย
เหลือเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
ยืนเลย
มันทิ้งไว้ตัวนึง
เอาหรอ
ใช่ใช่มันไปไม่หมดเว้ย
ต้องเอา
เอาตัวเดียวตัวเดียวดิ
เวลาจะหมดแล้ว
มันอยู่ตรงไหนแล้วตัง
โอเคนั่งอยู่
เวลาจะหมดแล้ว ต้องแตะแล้ว
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จแล้วมาช่วยฝั่งนี้
ไม่ทัน
เกตแล้วมั้ง
ตาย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 
ไอ้
เข้าฝั่งนู้นทำไมเข้าฝั่งนู้นทำไมยืนตรงนั้นแหละ
ไม่ได้ไม่ได้เว้ยไม่ได้
ไม่มันต้องเข้าที่เดียวกัน
แกยึดไปแล้ว
ถ้าเวลาหมดแตะที่เดิมได้ป่ะตรงเนี้ย
ไม่ได้มันต้องแตะอันนู้นอะ
โอ้ไม่ทันแล้วหลอดมันลงหมดอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไร เห็นมาว่ามันปุ๊บมันจะวิ่งตามทูอ่ะเขาหน้าเล่นตามเขาเองเลยเองเข้าฝั่งนู้นก็เข้าเลยเดี๋ยวทูดึงให้
แล้วทำไมหลุดอ่ะ
ไม่ต้องรอนะ
เอ้าแล้วใครหลุดอ่ะเข้ามาเลย
หลุด
ตายแล้ว
อยู่ก็เด้งออกมาเฉยเลย
เออตาสุดท้ายตาสุดท้ายเอาดี
เล่น M4 ดีกว่าเว้ยรอบนี้
เด้งออกมาทำไมเนี่ย
3, 2, 1. Fight!
อะไรวะ
ๆไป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 
ไป
เด้งออกมาเฉย
ไอ้แค่4ตัวจะไหวไหมเนี่ย
ผมว่าแม่งแมนซีว่ะ
เดี๋ยวผมไปอยู่บี
โอเคเดี๋ยวไป C B แน่ๆเอ้ย C ว่ะ
ซีใช่ไหม
ซีป่ะ
ไหลไหลซีหมดเลยไหลซีหมดเลย
วิ่งออกไปนอกรั้วได้ป่ะค้ำมันไว้อะซีอะ
เข้ามาชิ้นไหนวะพี่เข้ามาชิ้นไหนแล้ว
มันมาชิดแล้วมันมาชิดล้วนนี่แหละดักได้ปะ
สวย
สวยเกตล้อรั้วได้ป่ะล้อไหมอะมันมีเปล่าข้างหน้า
เห็นไม่มี
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
ล้อไปล้อไปล้อไป
ตรงนั้นเนี่ยที่ผมมาร์กตายยัง
เสียงไม่มีคนอยู่ในวงไม่ใช่
ยังไม่มียังไม่มี
เกตอ้อมไปดูดิ อ้อมไปยิงไอ้นี่ดิ
กล่องเนี้ย
อ้อมไหมล้อรั้วไหม
จะดันให้
ล็อกให้อยู่
นู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ต่อเขาหน่อย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ถอยวะมันถอยวะ
มันน่าจะไปบีป่ะ
ตายไปกี่ตัวละ สองเหรอ
โอ้ไม่ตายว่ะนั่นน่ะเอาเหลืออีกตัวนึง
ตายตายตายแรก
ตายไป3แล้ว เหลือ2นี่ หาถอยแล้ว
มา
เก็บยาเก็บยาใครไม่มียาเก็บยา
ยาเต็มอยู่นะ
ไปขึ้น 2ชั้นก็ได้ตังอ่ะตังไปรับ2ชั้นอ่ะดักได้
โอเค
ไปไหนแล้วตอนนี้
ไอ้บอลอย่าวิ่งตามอย่างนั้นมันดัก
อยู่ กำแพงข้างโรงพยาบาลอะกำแพงขาวอะ
กำแพงข้างโรงพยาบาลใช่ไหม
เองต้องออกซ้าย
เข้าโรงพยาบาลแล้วถอยไปแล้วมันน่าจะไปรับบีอ่ะ
เออ
ไงไปรับบีแล้ว
บี
ออกซ้ายออกซ้าย
ผมปาดได้ปะ
ระวังเพื่อนมันดักนะเพื่อนอยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง
โอเค
เด้งออกมาเฉยเลย
stream กระตุกอะครับเน็ตไม่ค่อยดีครับวันนี้
มีบังอ่ะมีบังเกอร์อยู่อ่ะ
กดได้กล่องเลย
ก็กดเข้ามาดิมันจอยได้
เหรอ
ให้ชนะก่อนไอ้เหี้ยได้กล่องอ่ะให้ชนะก่อน
เฮ้ยมันต้องชนะ
กดจอยตามมาดิ
เฮ้ยใครวิ่งตรงกลางอ่ะระวังเด้อ
เกตมันอยู่กล่องหลังปะ
มันเหลือกี่ตัวนะ
ตรงไหน
น่าจะสองหรือเปล่าสองดิ
ในวงหาในวงก่อน
สองใช่ไหม
กดใจ
นั่นดับบ้านนะ
ตาย
โอเคนั่นไงบ้านสองชั้น เกตนั่งไว้โอเคหมด
ตายตายตาย
ชนะว่ะ
ไอ้ ใจปุ๊บหลุด
เย้ ชนะไอ้เชี่ยเหนื่อยชิบหายเลย
เออตานี้ไม่เกินจริงตานี้มันเหนื่อยจริง